ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์โลกิซีซั่นที่ 2 กันครับ ช่วงนี้อัคระหายหน้าหายตาไปหลายวันเนื่องจากมีภารกิจของงานประจำดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยว่างกลับมาทำคลิปให้กับชาว Akara Channel ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับอัคระมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ยและอยากดูแบบพรีเมียมอัคระแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ แน่นอนว่าเรื่องราวของโลกิซีซั่นที่ 2 จะฉายที่ Disney Plus ให้เราได้ชมกันในช่วงกลางปีนี้ ซึ่งทาง Marvel Studio ก็ยังไม่กำหนดวันฉายอย่างเป็นทางการนะครับ เราต้องรอติดตามต่อไปว่าเราจะได้ชมซีรีส์ที่เรารอคอยเรื่องนี้วันที่เท่าไหร่ แต่เรื่องราวของซีรีส์โลกิซีซั่นที่ 2 ก็มีการปล่อย First Look มาให้เราได้เห็นกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมา รวมถึงข้อมูลบางอย่างถ้าใครดู Ant-Man and the Wasp Quantumania จากเครดิตตัวที่ 2 ของเรื่องราวของ Ant-Man ภาคที่ 3 เนี่ย ก็เป็นผลส่งตรงมายังโลกิซีซั่นที่ 2 นี้นั่นเองครับ ต้องบอกณตอนนี้เลยนะครับว่าโลกิเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งใน MCU ที่ได้รับความนิยมและการตอบรับอย่างแพร่หลาย และแน่นอนว่าจากซีรีส์โลกิซีซั่นแรก เราได้เห็นตัวแปรของโลกิมากมายนะครับ และตัวแปรหนึ่งที่มีผลต่อ Multiverse Saga นี้นั่นก็คือ ตัวละคร Sylvie ที่เธอนั้นเป็น variant โลกิหรือตัวแปรของโลกิที่แสดงโดยโซเฟียเดอมาติโนนั่นเองครับ Sylvie นั้นปรากฏครั้งแรกในโลกิซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยได้ระเหตุระเหเร่ร่อนวาร์ปตัวเองไปอยู่ในช่วงเวลาต่างๆที่เป็นอโพคาลิปส์หรือเหตุการณ์ภัยพิบัติ เพื่อไม่ให้องค์กร TVA สามารถค้นหาตัวเธอได้นั่นเอง
ข้าก็ต้องโดดไปโดดมาระหว่างที่มีภัยล้างโลก
เพราะเนื่องจากว่า Sylvie เธออาศัยอยู่ในไทม์ไลน์ที่ TVA ต้องการจะจัดการตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กนะครับ ซึ่งก็ทำให้มุมมองของ Sylvie ต่อองค์กร TVA นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นปรปักษ์กันตั้งแต่เริ่มต้น เพราะ Sylvie มองว่าการที่ TVA ไปทำลายไทม์ไลน์หรือเส้นเวลาต่างๆที่แตกออกจากเส้นเวลาหลัก เพื่อไม่ให้เกิด multiverse หรือเกิดไทม์ไลน์คู่ขนานเนี่ยนะครับ เธอถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้าย มันเป็นการสังหารผู้คน เพราะไม่ว่าใครจะอยู่ไทม์ไลน์ไหน เธอก็อยากจะให้สิ่งมีชีวิตแต่ละไทม์ไลน์มีความเป็นอิสระไม่ถูกควบคุมโดยองค์กร TVA นั่นเองครับ นี่จึงเป็นสาเหตุให้ Sylvie สังหาร He Who Remains ตัวแปรหนึ่งของ Kang the Conqueror ใน EP ที่ 6 ของซีซั่นแรกนั่นเอง แน่นอนว่าข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ Sylvie ในซีซั่นที่ 2 นั้นเนี่ยเราได้ทราบถึงลักษณะทางเพศของ Sylvie ที่มีความแตกต่างจากตัวละครโลกิ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ถ้าใครทราบดีเนี่ยโลกิมีเพศเป็น fluid หรือที่เราเรียกว่ามีความลื่นไหลทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายคำว่า fluid หรือความลื่นไหลทางเพศที่กำหนดในตัวโลกินั้นเนี่ยถ้าเรามองในโลกของความเป็นจริง มันก็หมายถึงการที่มนุษย์เนี่ยมีเพศแบบไม่ตายตัว ลื่นไหลเหมือนสายน้ำไม่ได้มีความเป็นชายหรือมีความเป็นหญิง สุดแล้วแต่อารมณ์ การกระทำความรู้สึกณเวลานั้น ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจำกัดเรื่องราวของเพศ ให้มันมีความเป็นปัจเจกได้หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นในยุค 2023 นี้เนี่ยเราควรเข้าใจเรื่องราวของเพศทางเลือกหรือความหลากหลายทางเพศให้มากขึ้น แล้วเรื่องราวในโลกิก็ได้ยกตัวอย่างให้เราได้ทราบอย่างชัดเจน จากเพศของโลกิที่เป็น fluid ในซีซั่นที่ 1 นั่นเองครับ
แล้วเจ้าน่ะ เป็นเจ้าชาย ก็ต้องมีคนอยากจะเป็นเจ้าหญิง หรือเป็นเจ้าชายคู่
ก็ได้หมดแหละ
ส่วนในซีซั่นที่ 2 นั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยลักษณะทางเพศของ Sylvie จาก prop ประกอบฉาก ซึ่งเราก็จะเห็นเอกสารของทาง TVA ที่เรียกว่า Arrest Report ที่ระบุว่า Sylvie Laufeysdottir เนี่ยมีเพศเป็น female หรือเป็นผู้หญิง ซึ่งไม่เหมือนกับโลกิที่เป็น fluid นั่นเอง แล้วเธอก็มี Variant ID เป็น L1190 มีรหัสการถูกจับก็คือ J098236 นะครับ แล้วเธอก็เป็นชาวแอสการ์เดียน มีดวงตาเป็นสีเขียว มีความสูงประมาณ 170 เซนติเมตร นอกจากนี้ครับยังเห็นข้อมูลความเกี่ยวข้องกับ variant อีกตัวหนึ่งคือ L1130 ซึ่ง L1130 นี้ก็คือตัวโลกิที่เป็นตัวหลักปรากฏอยู่ในซีรีส์นั่นเอง แน่นอนว่าโลกิในซีรีส์ที่เราเห็นนั้นคือตัวแปรที่แยกออกมาจากไทม์ไลน์ปี 2012 เพราะโลกิในไทม์ไลน์หลักของเราเสียชีวิตจากการสังหารโดยธานอสใน Avengers Infinity War แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยมาดูรายละเอียดด้านล่างครับ มีการอธิบายว่า Sylvie เนี่ยถูกจับกุมที่ดวงจันทร์ของดาวลาเมนทิสวัน ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็กำลังเกิดภัยพิบัติอยู่พอดีนะครับ ข้อมูลบอกว่า Sylvie อยู่ใกล้กับตัวแปร L1130 นั่นก็คือตัวโลกิ แล้วก็ได้ครอบครอง TemPad ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ ซึ่งถ้าอ่านรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจากคำอธิบายตรงนี้ มันคือฉากหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์โลกิซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 4 นั่นเองครับ ฉากที่ TVA กำลังจะมาจับตัวโลกิกับ Sylvie ใน episode ที่ 4 นั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นโลกิถือกริดแต่ถ้าไปดูฉากเบื้องหลังเนี่ยมันจะมีตอนหนึ่งฮะที่เห็นว่าโลกิเนี่ยเหมือนกำลังจะใช้แผนซ้อนแผน เพื่อให้ TVA เข้าใจว่าโลกิกับ Sylvie นั้นยังเป็นปรปักษ์ต่อกันอยู่ โดยเขาเนี่ยหยิบกริดออกมาเหมือนจะควบคุมตัวเธอ และให้ TVA จับตัว Sylvie ไปแต่เพียงผู้เดียว แต่ปรากฏว่า TVA นั้นจับตัวทั้งคู่ไป ตามที่เราเห็นในเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน EP ที่ 4 นั่นเอง ซึ่งจากคำอธิบายเนี่ยก็พูดถึงว่าทาง TVA เห็นโลกิถือกริดปรากฏออกมาด้วย ไม่แน่นะครับฉากที่ปรากฏเป็นคำอธิบายตรงนี้ อาจจะมีการพูดถึงหรือ flashback ในโลกิซีซั่นที่ 2 ที่เราจะได้ชมกันในช่วงปีนี้ก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้ครับเรายังได้เห็นซองหมากฝรั่งคลาบูอีบลูเบอรี่ที่เด็กคนหนึ่งได้มอบให้กับ Mobius ใน EP ที่ 1 ตอนที่เขาเนี่ยย้อนเวลาไปในไทม์ไลน์ปี 1549 เพื่อไปตามหาเบาะแสของเหตุการณ์ Nexus ที่เกิดขึ้นในปีนั้นครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยได้ค้นพบว่าหมากฝรั่งชิ้นนี้นะครับถูกขายในช่วงปี 2047 ถึงปี 2051 ซึ่งไม่ได้อยู่ในยุคของ 1549 เลย กลายเป็นว่าหมากฝรั่งตัวนี้ครับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการหาเบาะแสของ Sylvie ได้นั่นก็หมายความว่า Sylvie ได้มีการวาร์ปตัวเองไปในช่วงปี 1549 แล้วก็นำหมากฝรั่งจากอนาคตไปให้กับเด็กคนนั้น ซึ่งจากปีที่หมากฝรั่งวางขายคือปี 2047 ถึงปี 2051 นั้นทำให้โลกิและ Mobius ต่างใช้ข้อมูลตรงนี้หาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดในช่วงนั้น แล้วก็ไปเจอปี 2050 ที่รัฐอลาบามาในสถานที่ที่เรียกว่า Roxxcart นั่นเองครับ ซึ่งในปีนั้นก็เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติตามที่เราเห็นใน EP ที่ 2 นั่นเองถือว่าเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำของรายละเอียดเรื่องราวในซีรีส์โลกิซีซั่นที่ 1 ด้วยนะครับ รวมถึงเราได้ทราบอย่างชัดเจนว่า Sylvie นั้นมีสถานะทางเพศที่ไม่เหมือนกับโลกิที่เป็น fluid นั่นเอง ก่อนจบคลิปนี้ไปครับก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ยอย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel นะครับผู้สนับสนุนล่าสุดอย่างคุณธริยาจันทร์นะครับคุณอัฟแฟนวามาคุณดีเจภูมิ Official คูณ2และก็คุณอรชุนชมกลิ่นคุณเด็กกะปิคุณครูไมคอนเผ่าพันธุ์ Eternals นะครับคุณอินเดดฟาคุณพิรนันท์คุณรูไฟฟ์คุณก้ารบพิชิตพลานคุณโจนักครินทร์คุณชินจังคุณอัตพลทอ W คุณดูรักแร้โอเคคุณชายัน2520คุณโชติกรทัพทิมลาคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์คุณป๋องแปงคุณดราก้อนทีเอชคุณฟรานเซสโกทอดเต๋าคุณมุมโซมคุณดรีมฟอเรนต์คุณนัทอีทีครูแต้สอนกีตาร์คุณณวันทรพระรางกูลคุณยังกำไมดีกิคุณปุณทวีสินคุณฟาดุลคาเดคุณไฟนอลซีซั่นและคุณปฏิพันธ์เกตพดุงครับรวมถึงสมาชิกคนอื่นๆที่เคยสนับสนุนช่องของเราอีกด้วยนะครับ